เช้าวันนี้ได้ข่าวว่าพลายงาทองเดินมาที่ ทุ่งกวางนะครับ และมุ่งหน้ามาทางเขาเขียว เมื่อขึ้นมาครับ พลายงาทองกำลังเดินมุ่งหน้ามาที่เขาเขียวนะครับ เขาเขียวก็คือจุดที่สูงสุดเชื่อมต่อกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ตอนนี้เดินมาตามถนน น่าตื่นเต้นมากเลยนะครับ เพราะว่า พลายงาทองปรากฏตัวครั้งนี้โดยไม่ทราบข่าวว่าพลายงาทองมาถึงเขาใหญ่เมื่อไหร่นะครับ ทราบแต่ว่ายังอยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชล การได้เจอพลายงาทองในวันนี้จึงค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับ นี่ครับเดินมา สบายอารมณ์ครับ ภาพแบบนี้ไม่ได้เห็นมานานมากเลยนะครับ ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับ ที่พลายงาทองเดินโชว์ อยู่กลางถนนบนเขาใหญ่แล้วก็ ไปที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ปีนี้ออกมาในช่วงเดือนพฤษภาคมแค่วันเดียว แล้วก็กลับไปที่เขื่อนขุนด่านเช่นเดิมครับ คราวนี้ก็น่าจะอยู่นานนะครับ เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ เข้าเดือนตุลาคมจนถึงเดือนธันวาคม ที่ปีที่แล้วพลายงาทอง วนๆเวียนๆอยู่บริเวณนี้นะครับ ทำให้ เอฟ ซี นั้น ต่างดีใจครับ หวังว่าจะได้เห็นพลายงาทอง ในช่วงเวลาที่ยาวนานและมีภาพสวยๆงามๆเหมือนดังเช่นเคย คุ้มค่าแก่การรอคอยนะครับ ดูครับ สูงใหญ่สง่างาม งาทั้งสองข้างแหลมคม ยังเดินสบายอารมณ์อยู่นะครับ การเดินแบบนี้ มีเฉพาะพลายงาทองและทำให้นึกถึงพลายเดี่ยวหลับนะครับ เป็นการเดินที่ช่างภาพนั้น รู้ว่าควรจะอยู่ในระยะ ห่างเท่าไหร่นะครับ และที่สำคัญรู้สึกถึงความปลอดภัยนะครับ นี่ครับภาพสวยงามแบบนี้ยังมีให้เห็นนะครับ ครั้งแรกที่ขึ้นเขาใหญ่ ก็หลบรถให้กับนักท่องเที่ยวทันที นี่ครับเป็นภาพที่พลายงาทอง
จะอยู่โค้งเรามองไม่เห็น
ทำให้เห็นอยู่เป็นประจำนะครับ พลายงาทองจะหันหน้าเข้าป่าหันหลังให้กับถนนนะครับ เพื่อให้คนขับรถยนต์นั้น สบายใจว่า เขาจะไม่ทำร้ายใครนะครับ นี่ครับเป็นภาพที่ หาดูได้ยากมากเลยนะครับ จากนั้นเมื่อรถยนต์ทุกคันผ่านไป พลายงาทองก็จะเดินทางต่อนะครับ พลายงาทองสร้างความประทับใจมากมายให้กับนักท่องเที่ยว และผู้ได้พบเห็นนะครับ ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ มีภาพ ที่ประทับใจให้เห็นแม้เป็นวันแรกที่พลายงาทองขึ้นมาที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็ตาม และนี่คือตำ